ลาโต้รุ่นแรกผ่านไปครับเป็นแบบมือถือนะครับก็อย่างที่เห็นกันไปนะครับอันที่2ลาโต้จิ๋วครับก็ให้ดูแล้วเล่นยากหน่อยนะครับอันที่3ไซส์กลางใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับและในวิดีโอนี้ครับนี่จะเป็นลาโต้แบบนี้ครับซึ่งคล้ายๆกับแบบแรกแต่อันนี้ไม่ต้องถือครับใส่ที่นิ้วได้เลยว้าวเป็นไงเรามาดูกันครับ
555 Infinity.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเอาจริงนะครับตัวลาโต้แบบเนี้ยเป็นหนึ่งในตัวยอดฮิตที่เราเห็นวิดีโอเยอะมากๆเลยครับประมาณนี้นะครับ
Kencang. Nah, tak lihat sini, Kak.
นั่นแหละครับเป็นวิดีโอที่เราเห็นส่วนมากนะส่วนมากจะเป็นตัวนี้เลยนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี้ยตอนที่ผมซื้อมานะเขาให้เชือกมาแต่เชือกตรงปลายอ่ะมันแบบมันบานมากและผมไม่สามารถทำเองได้เพราะตรงเนี้ยตอนซื้อมาเราต้องใส่เองหมดเลยทั้งใส่เชือกข้างล่างทั้งใส่เชือกตรงนี้ผูกปมอะไรตรงเนี้ยต้องทำเองทั้งหมดเลยครับแล้วมันทำให้ มันใส่ยากครับผมต้องเปลี่ยนเชือกเองนะครับ ทีนี้ครับพอผมเปลี่ยนเชือกเองแล้วเหมือนมันไม่ค่อยได้มันแข็งมันยังไงก็ไม่รู้นะครับมันก็เลยแบบอาจจะเล่นไม่ค่อยได้นะครับไม่เป็นไรวิดีโอนี้ก็ผมสอนวิธีการผูกวิธีการประกอบมันละกันนะครับส่วน ในการเล่นนะผมอาจจะยังเล่นไม่ค่อยคล่องตัวนี้ไม่เป็นไรอะไรช่างมันก็ให้รู้กันครับเผื่อเพื่อนซื้อไปจะได้ทำเป็นนะครับมาเดี๋ยวเราดูใกล้ๆกันดีกว่าครับว่ามันหน้าตายังไงเป็นอะไรแบบไหนนะครับมา อันดับแรกเรามาดูใกล้ๆก่อนนะครับวิธีการเล่นมันนะครับเนี่ยคือมันจะมีห่วงตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีปมตรงนี้ซึ่งทั้งหมดเนี่ยต้องทำเองหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นช่องนี้ช่องนี้เอาไว้ใส่สำหรับ2นิ้วครับนิ้วกลางกับนิ้วนางแบบนี้ ใส่เข้าไปตรงกลางอย่างนี้นะครับจากนั้นข้างบนเนี่ยก็เหมือนเราใช้นิ้วชี้แบบกดไว้มันจะได้อยู่แบบนี้นะครับส่วนข้างล่างนี้ครับให้เราเอานิ้วก้อยค้ำกลางไว้อย่างนี้ อย่างนี้ครับแล้วก็เล่นนี่ ประมาณนี้ค่อยๆแบบปึ๊ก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 ไปเลย นี่ครับแบบนี้แล้วก็ไปเลยติดเครื่องไปเลยนะครับตรงนี้การเล่นเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งตอนต้นนะเราต้องผูกเองทั้งหมดตอนแรกเขามาให้เป็นห่วงแบบนี้แล้วก็เชือก1เส้นแล้วก็เป็นลูกกลมๆเนี่ย2อันทั้งหมดเนี่ยผมต้องผูกเองทั้งหมดเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าต้องทำอะไรแบบไหนนะครับ อันดับแรกครับตรงเนี้ยไม่มีปัญหาเราผูกเงื่อนที่มันแน่นเงื่อนที่มันตายอะไรก็ได้นะครับผูกไปไหนก็ได้ให้มันแน่นพออย่าให้หลุดงั้นพอเล่นไปลูกนี้เหวี่ยงไปแฟ่โดนกระจกโดนหน้าต่างโดนหัวอันนี้ไม่เอานะครับผมสอนตรงนี้แล้วกันนะครับตรงนี้เป็นส่วนที่หลายคนอาจจะยังงงๆอยู่ไม่รู้ว่าต้องทำแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมแกะออกมาใหม่หมดก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ แกะออกมาหมดเลยจะได้รู้ว่าต้องผูกแบบไหนยังไงนะครับ ถึงตรงเนี้ยผมคิดว่าผมอาจจะต้องเปลี่ยนเชือกนะครับเพราะว่าเจ้าเชือกตัวเนี้ยมันแข็งไปหน่อยนะครับโอเคขั้นแรกครับเราได้เชือกกับไอ้เจ้าลูกลาโต้นี้มาใช่ไหมครับเราผูกลาโต้นี้สองข้างนี้ก่อนครับผูกเป็นอย่างนี้ให้มันเป็นห่วงอย่างนี้นะครับจากนั้นครับให้เราเอาห่วงมาครับใส่จับตรงกลางจับให้ตรงกลางนี่จับตึงไว้ตรงกลางอย่างนี้นะครับนี่คือตรงกลางใช่ไหมครับจับเป็นหัวเลยใส่ห่วงเข้าไปครับเอาเชือกเนี่ยลอดห่วงเข้าไปนะครับแล้วคล้องมาข้างล่างอย่างนี้ คล้องมาข้างล่างห่วงอย่างนี้ครับปั๊บแค่นี้เองอันนี้คือตรงผูกห่วงนะครับพอผูกเสร็จแล้วลองเช็คดูก่อนว่ามันตรงกลางหรือยัง ดึงให้ตึงทั้งสองข้างนะครับโอเคถ้าตรงกันอย่างนี้แล้วก็ได้ครับทีนี้ครับเราต้องทำเหมือนที่เป็นปมเมื่อกี้ที่เห็นใช่ไหมครับเราก็วัดจากมือเราครับนี่เราใส่เข้ามานิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับปุ๊บแล้วก็จับไว้ โอเคปมพลต้องอยู่ประมาณนี้นะครับเราจับไว้นะครับว่าอยู่ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็มัดปมตรงนี้เลยปมง่ายๆครับแค่สอดเข้ามาเฉยๆ ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ลองดึงดูปั๊บว่ามันได้ไหมนะครับลองใส่นิ้วดู โอเคก็ใส่นิ้วดูต้องพอดีพอดีอย่าแน่นอย่าหลวมไปนะครับเนี่ยกำลังพอดีเลยเห็นไหมปุ๊บตึงๆพอดีเลยนะครับเวลาเล่นอย่างที่บอกครับสอดนิ้วก้อยลงไปที่ตรงกลางระหว่างนี้ให้มันแยกเป็นสองข้างก็เล่นได้เลยครับนี่แค่นี้เองง่ายๆครับ นะวิธีการผูกเชือกครับและหลายคนอาจจะงงตรงนี้เพราะว่ามันมาเป็นเชือกเปล่าแล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่มีคู่มือด้วยนะครับแต่ถ้าบางร้านที่ซื้อมาเขาผูกให้ก็โอเคโชคดีไปแต่ของผมไม่ผูกให้ครับเชือกเปล่ามาต้องศึกษาเองผมก็เปิดดูวิดีโอ YouTube ของพวกอินโดนีเซียแหละครับเขาก็มีหลายๆคนสอนอยู่ก็เป็นประมาณนี้นะครับซึ่งการเล่นนั้นอย่ามาถามผมเลยครับผมยังเล่นไม่ค่อยคล่องรู้แค่ว่าวิธีการผูกวิธีการ เซตก่อนเริ่มเล่นนะครับส่วนตอนเล่นก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ <laughs> มาครับก็เมื่อกี้จับแบบที่บอกไปเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็จับแบบนั้นพร้อมแล้วก็เล่นได้เลยครับการเล่นก็เหมือนกันครับต้องมีสมาธิอย่างมากนะครับเราก็ต้อง ให้มันแบบฝึกตอนต้นอย่างนี้ก่อนให้ชินกับตัวลูกนี้ก่อนนะครับก็คือตีมันออกข้างนี้ก่อน นี่ครับอยู่อย่างนี้นานๆก่อนนะครับขั้นพื้นฐานนะในการเล่นถ้าเบี้ยวอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วเห็นไหม ต้องมีสมาธินะครับเอามาเอามาเอามา โอเคแล้วก็ต่อออกข้างไป คือตัวนี้ผมไม่ค่อยคล่องเชือกแข็งด้วยแหละโอเคประมาณนี้เราฝึกนี้ให้มีสมาธิก่อนครับจึ๊ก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  ประมาณนี้นะอยู่อย่างนี้ให้ได้นานๆครับแล้วก็ไปเลยเนี่ยไม่ได้ <laughs> เนี่ยผมยังติดตรงนี้นะครับไปไปไปต้องยืนนั่งเล่นไม่ถนัดโอเค ไปเอาไหมตัดเครื่อง โอเคไป ได้ทีแล้วก็ไป เนี่ยผมก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับพยายามฝึกมาอยู่นานนะครับก็ยังไม่ได้ปึ๊บปั๊บ เนี่ยได้แค่นี้ <laughs> มันยากจริงครับตัวนี้ผมพยายามฝึกไงก็ยังไม่ได้อยู่ดีไปขออีกทีนึงไม่ได้ก็พอละแค่สอนเล่นแล้วกันนะครับสอนวิธีว่ามันผูกยังไงพอส่วนการเล่นไปฝึกเอาเองนะครับ เนี่ย ให้รู้เลยกันนะครับว่าเพื่อนๆเจอ Lato Lato แบบนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ประกอบมาให้จากที่ร้านนะครับก็ใช้วิธีการผูกแบบที่ผมบอกไปนะครับแต่ตรงนี้เชือกอาจจะต้องเปลี่ยนหน่อยนึงนะครับต้องดูประเภทของเชือกนิดนึงอันนี้เหมือนเป็นเชือกเรียกว่าอะไรอะเชือกไนล่อนเนาะมันจะแข็งๆนะครับมันต้องอาจจะเป็นใช้เชือกที่เป็นผ้าเป็น ได้อะไรอีกพวกนั้นนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมต้องลองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ก่อนนะครับแต่ของอันเนี้ยก็รู้แล้วว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ <laughs> เป็นประมาณนี้นะครับ ผมเปลี่ยนเชือกทำอย่างให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ผิดนะครับก็คือเชือกมันยาวเกินไปครับสังเกตไหมครับว่าจากมือมาถึงเชือกเนี่ยมันยาวมากเกินนะครับเดี๋ยวผมได้ให้ดูนะครับถ้าเกิดกรณีที่เชือกมันยาวเกินไปมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับคือมันไกลเหมือนแบบรอบมันไกลมากอะถามว่าเล่นได้ไหมจริงก็ได้นะแต่ว่ารอบมันไกลและเล่นยากหน่อยอย่างนี้นะอะไร เห็นไหมคือมันได้แต่มันใช้ที่แบบกว้างมากแล้วก็มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุเยอะแล้วก็ควบคุมยากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในการเริ่มต้นเล่นใหม่ๆนะครับไม่ควรจะเชือกยาวขนาดนี้นะครับตัวเนี้ยมันสามารถปรับเปลี่ยนเชือกได้แล้วก็แค่สร้างปมตรงนี้ขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ตรงท่อนกลางที่บอกนะครับเราก็ผูกใหม่เป็นปมให้มันยาวขึ้นไปนั่นเอง ให้ปลายเชือกกับมันสั้นลงโอเคสร้างปมไว้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมทำให้ดูกี้เราวัดดูนะว่าช่องบนขนาดประมาณนี้นะครับแล้วเวลาผูกครับเราก็กินมาเยอะๆหน่อยกินมาเยอะเน้นสร้างเป็นปมขึ้นมา เป็นห่วงไว้อะนะพูดง่ายๆนะครับประมาณนี้ครับแต่ว่ามันจะชอบสั้นข้างยาวข้างตรงนี้ครับเมื่อเราปรับปมอะไรตรงนี้เราดูให้ดีนะครับโอเค นี่ประมาณนี้นะครับก็จะสั้นลงกว่าเดิมเห็นไหมครับลองดูแบบนี้ว่าพอเล่นได้ไหม ง่ายขึ้นได้นะ ง่ายขึ้นแต่ว่าก็ยังยากอยู่ดีกับการเล่นเชือกแบบนี้นะครับ เห็นนะพอมันเชือกมันได้ที่มันก็จะง่ายขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ที่ผมบอกครับผมไม่สามารถบอกได้เพื่อนๆกะประมาณเอาละกันนะครับหรือไม่ก็ลองเล่นลองปรับดูเองเรื่อยๆนะครับอาจจะประมาณเนี่ยผมคิดว่านะหนึ่งฝ่ามือเราอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วใส่ไปอีกหนึ่งฝ่ามือปุ๊บแล้วก็ใส่ลงมาอีกประมาณแบบ จะสองฝ่ามือห่างกันสองฝ่ามือประมาณเนี้ยกำลังสวยนะครับคิดว่านะเนี่ยนี่เห็นไหมเมื่อกี้พอเล่นได้นานหน่อยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้นานอยู่ดีเพราะผมยังไม่คล่องมากนะครับ นี่อะไรประมาณนี้นะครับโอเคก็ไปลองฝึกกันดูเองนะกันนะครับผมมาบอกคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันเนาะบอกวิธีผูกอะไรเงี้ยเพื่อนๆไปฝึกกันเองนะครับเย้ Lato Lato อีกหนึ่งแบบนะครับ เหมือนเดิมนะครับเตือนภัยไว้ลาโต้2แบบนี้จะค่อนข้างอันตรายเพราะมันมีเชือกที่เหวี่ยงและแรงและก็หนักมาก เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเด็กเล็กเล่นมากๆถ้าเกิดว่าให้เด็กเล็กๆมากเล่นหน่อยนะครับแนะนำ2ตัวนี้ก่อนนะครับมันปลอดภัยเป็นพลาสติกเบาๆนะครับถึงจะเล่นยากหน่อยแต่ก็เป็นลาโต้เหมือนกันสามารถเล่นให้ตีได้เหมือนกันนะครับแต่มันปลอดภัยกว่า2ตัวนี้เยอะนะครับอันนี้เอาไว้ให้เด็กโตหรือว่าผู้ใหญ่หน่อยละกันนะครับแบบว่าพอจะ save ตัวเองได้พอจะรู้เรื่องอะไรประมาณนั้นนะครับนี่นะครับลาโต้อีกหนึ่งแบบที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับไปหามาเล่นกันนะครับเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับเขาเล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วนะครับฝึกเล่นบ่อยๆฝึกเล่นให้เก่งแล้วเอาไปเล่นกับเพื่อนข้างนอกรับรองสนุกอย่างนี้เลยนะครับแค่ระวังหัวโนแค่นั้นเอง <laughs> โอเควิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับถ้าเกิดเจอแบบมาอีกสำหรับลาโต้นะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแน่นอนไม่ต้องห่วงครับเพราะฉะนั้นเพื่อนไม่อยากจะพลาดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ ไปเล่นต่อกำลังมันเลยทีนี้อ๋ออันนี้ต้อง DIY เองด้วยว้าว